สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Pai Jidapa Channel จะมาแนะนำวิธีการทำแขนแฟนซีแล้วกันนะคะ เรียกว่าแขนแฟนซี แบบนี้ค่ะ จะยุ่มยุ่มที่หัวแขนนะคะ ปลายแขนสอบนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาโครงแม่แบบขึ้นมานะคะ ความยาวและตามต้องการเลยค่ะ ตัวอย่างใช้ยาว ยี่สิบสี่เซนติเมตร รอบปลายแขนใช้พอดีนะคะ ต่อไปแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จุดข้างบนทั้งสองข้าง เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จุดนะคะ จุด แล้วก็ตีเป็นเฉียงๆ มารวมกันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ ทำตามกันได้เลยนะคะ ทำตามกันได้เลย ขีดเส้นนะคะ เมื่อเราขีดเส้นเสร็จแล้วเราก็ตัดฉับๆเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดออกมาให้เป็นแบบนี้ไม่ต้องขาดนะคะ ไม่ต้องให้เขาขาด จากนั้นหากระดาษมารองค่ะ วันนี้ครูไผ่ใช้กระดาษแบบประหยัดมากเลยนะคะ เอาเศษกระดาษมาทำนะคะ กระดาษมันแพงนะคะ อ่ะ ช่องกลางนะคะ แบ่งตามสัดส่วนนี้ก็คือกว้าง เจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ เจ็ดเซนติเมตร นี่นะคะ จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็เอาสกอตเทปมาแปะ อ่า นี่ค่ะ จะได้ช่องกลางแล้วนะคะ ต่อไปมาทำช่องซ้ายช่องขวาให้เหมือนเหมือนกันนะคะ โดยการนำกระดาษมาแทรกค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ ช่องซ้ายขวานี้เราจะแทรกอยู่ที่หกเซนติเมตรนะคะ ข้างละสามเซนนะคะ ขีดเส้นแบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ ข้างละสามเซน แปะสกอตเทปไปได้เลยนะคะ อ่า ตีเส้นเข้าหากัน ตีตั้งฉากขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงนี้ต้องตั้งฉากนะคะ ตีตั้งฉากเลยนี่ค่ะ ต้องตั้งฉากด้วยนะคะ ไม่ตั้งฉากไม่ได้นะคะ มันผิดนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะ ทำข้างขวาค่ะทำข้างขวาก็เช่นกันเลยนะคะ ให้ห่างข้างละสามเซนติเมตรค่ะ นี่เลยนะคะ แปะค่ะ แปะ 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 อ้าว นะคะ แปะเลยค่ะ ช่องละสามเซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ ตีตั้งฉากขึ้นไปค่ะ กว้างหกเซนติเมตรนะคะ ทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะ มันต้องเท่ากันนะ อ่า ตีตั้งฉากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ กว้างเท่ากันหกเซนติเมตรค่ะ อ่า จากนั้นยกหัวแขนขึ้นหนึ่งเซนค่ะ นะคะ ยกหัวแขนขึ้นหนึ่งเซน นี่ แบบนี้เลยค่ะ อ่า จากนั้นวัดค่ะ ทั้งหมดนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ วัดเลยค่ะ ได้เท่าไหร่ อ่า นะคะ ครึ่งหนึ่งสิบสี่ ครึ่งหนึ่งสิบสี่ อ่า ตรงสีขาวนั่นเป็นสิบนะคะ ทั้งหมดนะคะ ยาว ยี่สิบแปด ค่ะ ก็ข้างละสิบสี่ เซนนะคะ วัดตรงนี้ขึ้นไป สิบสี่ และวัดตรงนี้ขึ้นไป สิบสี่ ค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง สิบสี่ อ่า ตรงนี้ก็คือ สิบสี่ ค่ะ วัดข้างนี้ สิบสี่ อ่า ตัดเลย ฉับๆนะคะ จากนั้นวัดข้างนี้อีก อ่ะสิบสี่ค่ะครึ่งครึ่งกันเนี่ยนะคะวัดครึ่งครึ่งของที่เราแยกนะคะแล้วก็มาวัดตรงนี้สูงขึ้นไปเท่ากับครึ่งหนึ่งที่เราแยกออกไปนะคะอ่ะมันจะได้เท่ากันนะคะอ่ะเมื่อได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็แต่งซะหน่อยนะคะไม่ให้มันหักนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นข้างบนนะคะเราก็พับพับแบบนี้เลยนะคะสีชมพูแล้วก็พับแบบนี้นะคะแล้วเราก็หักวนนะคะหักวนไปตามแขนข้างบนนะคะแล้วก็จะรูปหรือรูดหรือจับจีบก็ได้นะคะเอาละค่ะคลิปนี้ไผ่ไปแล้วนะคะสงสัยอันใดก็ถามไปใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิป หน้านะคะคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะไผ่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ